อ่าครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี อ่าฮะ สวัสดีแฟนแฟนช่องเอ่อ channel ไบเกอร์พ่อบ้านใจกล้านะครับ ตอนนี้ครับโคตรเซ็งเลยครับ แม่บ้านใช้มาซื้อของกิน โคตรเซ็งครับโคตรเซ็ง อ่าฮะ เซ็งจริงๆ ตอนนี้ก็อยู่ตรงชายหาดพัทยานะครับ มาซื้อกับข้าวให้แม่บ้านนะครับ แม่บ้านเกิดอารมณ์คึกครับให้มานั่งเล่นตรงชายหาด เออถอยถอยจะชนแล้วถอยจะชนแล้วระวังพี่ระวังระวังระวัง ระวังระวัง อ่าฮะ ตอนนี้รู้สึกว่า พ่อบ้านจะหลงแล้วครับ อ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึงจำได้ยังไม่ได้เข้าตรงนี้เดินไปไกลอีกนิดนึง มาซื้ออะไรให้แม่บ้านครับไส้กรอกครับ มาซื้อไส้กรอกย่าง มาซื้อไส้กรอกย่างให้แม่บ้านครับ อือฮึ แม่บ้านบอกอยากกินอะไรก็ไม่กิน ซื้อยำก็แล้วซื้อข้าวก็แล้ว ก็ยังหิวครับ ก็เลยจัดไปเลยครับไส้กรอกอีกไม้อีกไส้กรอกอีกสี่ไม้ครับ ให้งบมาเจ็ดสิบบาท แต่อยากกินกับข้าวราคาเป็นร้อย พ่อบ้านอย่างเราเกือบควักตังค์เองแล้วครับ อ่าฮะ สงกรานต์นี้วันไหลนี้ก็คงได้เจอกันนะครับวันไหล อือฮึ ตอนนี้วิวพัทยาอยากจะดูมากเลยครับ ถ่ายวิวพัทยาครับ วิวพัทยาครับวิวพัทยา ตามที่เห็นครับ วิวพัทยาครับตามภาพ อ่าฮะ มันกลับอะไรไม่กลับด้านไม่ได้เนาะตั้งวิดีโอถ่ายทอดสด ไม่ได้ไม่เป็น ถ่ายไปเรื่อยๆบนๆ อ่า เดินไปบนไปครับงานนี้ คลิปนี้เราไม่มีอะไรมากครับเดินไปบนไปครับตามฉบับ ไบเกอร์พ่อบ้านใจกล้านะครับ อือ วันนี้ก็จัดมา สองคัน มาด้วยกันสองคันรถ มอไซค์มาสองคันครับไบเกอร์พ่อบ้านใจกล้า เอ แม่บ้านนั่งอยู่ตรงไหนว่า จำไม่ได้ ก็แถวนี้แล้วมั้ง เออเดินฝั่งนู้นก่อน ไม่แน่ใจครับ เออหลงแล้วครับตอนนี้ พ่อบ้านเหมือนพ่อบ้านจะหลงแล้วครับ โอ้ย พี ซี เอ็กซ์ พี ซี เอ็กซ์ จอดทิ้งครับหน้าซอยหน้าซอย อ่าฮะ ตอนนี้พ่อบ้านใจกล้าตามหาแม่บ้านครับ เหมือนจะหลงทางกัน ใช่เปล่าน่าจะตรงนี้มั้ง เออเราข้ามถนนก่อนเนาะ โอเคครับยังยังไงก็จบการนำเสนอแค่นี้ก่อนแล้วนะครับจบคลิปก่อนแล้วครับ ตามฉบับบ่นไปถ่ายไปของไบเกอร์พ่อบ้านใจกล้าครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันไหลครับไม่แน่อาจจะเจอก่อนก็ได้ครับ สวัสดีครับ